มหกรรมการถล่มประตูที่เดอะบริดจ์เกิดขึ้นจากแข้งอังกฤษทั้งหมด อะคาเดมี่ร้อนแรง สามแข้งจากครอปแฮมแผงฤทธิ์ เมสันเมาส์รัวแฮตทริกนำทัพเชลซีถลุงนอริช เจ็ดศูนย์ นำโด่งพรีเมียร์ลีก ติดตามได้ที่นี่ บีแหลมสิงห์ทีวี ก่อนเกมนัดนี้จะเริ่มขึ้นนะครับ เชลซีที่ดวลกับนอริชซิตี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ปรากฏว่าพวกเขามีปัญหานะครับ เนื่องจาก กองหน้าคู่เลยครับ มีอาการบาดเจ็บทั้งโรเมลูลูกากูครับ ดาวยิง เก้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ทีมชาติเบลเยียม เจ็บมาจากนัดกลางสัปดาห์นะครับ ลงสนามไม่ได้ เช่นเดียวกันเลยครับกับติมอร์แวร์เนอร์ครับกองหน้าทีมชาติเยอรมันก็ลงไม่ได้เช่นเดียวกันครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาของโทมัสทูเคิลแต่อย่างใด พวกเขาเล่นฟอลไนและยำใหญ่ถึง เจ็ด ประตูครับ นำท่านผู้ชมครับมาที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับในมหานครลอนดอน ชมเกมนี้กันครับระหว่างเชลซีครับกับนอริชซิตี้ เชลซีวันนี้ไม่มีกองหน้าอาชีพครับ แต่เมสันเมาส์กดลูกนี้ ให้เจ้าบ้านขึ้นนำก่อนครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ มิดฟิลด์ดาวโรจน์เลยครับทีมชาติอังกฤษ สะบัดยิงลูกนี้ตุงตะข่ายครับในนาทีที่ แปด เท่านั้น และหลังจากนั้นเนี่ยมหานอริชให้จังหวะนี้ยาวเกินไปครับ เชลซีก็เลยดักมารูดิเกอร์ รูดิเกอร์จ่ายลูกนี้มาที่โควาซิส ปีนี้เล่นดีมากครับโควาซิสแทงทะลุช่องมาคาลัมฮัตสันโอดอย สำเร็จโทษครับเป็นประตูที่สอง สองศูนย์ ครับโอดอยเช็คระยะแล้วร้อยเมตรแบบนี้เนี่ยโอ้ทางถนัดเลยครับ วันนี้ได้สตาร์ตตัวจริงครับโอดอย เชลซีเดินเครื่องต่อครับจอร์จินโญ่ ให้มาแล้วไหลต่อครับทะลุมาแล้วก็ชิปลูกนี้สวยงามเหลือเกินครับโดยริชเจมส์ สามประตูที่เชลซีขึ้นนำครับเป็น นักบอลจากคอปแฮมครับสถานที่ฝึกซ้อมของพวกเขาทั้งหมดครับอะคาเดมี่ โอ้โหถือว่าน่าภูมิใจจริงๆครับ สามศูนย์ ไปแล้วครับสี่สิบสอง นาที เดินหน้าต่อครับ จอร์จินโญ่ให้มาโคสิตอีกแล้วครับเลือกไปทางซ้ายแล้วก็สำเร็จโทษครับลูกนี้โดยเบนชิเวล แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษโอ้โหปีนี้เชลซีกองหลังยิงเยอะมากนะครับ สลับหน้ากันมายิงเลยอลองโซ่ไม่ลงไม่เป็นไรครับชิเวลก็ยิงได้แล้วเชลซีมาต่อ ห้าสิบเจ็ดนาทีเนี่ยสี่ไปแล้วครับแล้วดูลูกนี้โอ้โหสุดท้ายแล้วเข้าประตูตัวเองครับ อืมไปโดนแอรอนส์เข้าไป วันนี้เนี่ยเป็นวันของคนอังกฤษโดยแท้ครับเพราะว่าประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นคนอังกฤษหมดแล้วจังหวะนี้โอ้โหเสียบหนักเหลือเกินครับกิฟสันโดนใบเหลืองใบที่สองเป็นใบแดงครับในนาทีที่หกสิบห้า โอ้โดนอย่างนี้ไม่รอดเลยครับเสียบอย่างนี้ไม่รอด เตะมุมของเชลซีครับชิเวลเปิดไป โขกเลยกลับมาโอ้โหเตะอัดไปทีนะยิงลูกนี้ไปติดมือนะครับ ไปติดมือตอนแรกในผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมเท่านั้นแต่พอดูอีกทีหนึ่งครับ ตวัดมาแล้วก็มือเต็มๆครับเป็นจุดโทษของเชลซี เมสันเมาส์ครับจะเป็นคนรับหน้าที่สังหาร เมาส์ซัดตรงนี้ติดเซฟครับโอ้โหรับดีเหลือเกินครับสำหรับทีมครู แต่ว่าเมื่อดูแล้วมีขยับตัวก่อนครับ มีขยับตัวก่อน ทำให้ได้ยิงใหม่ครับเมสันเมาส์นาทีที่แปดสิบห้าแล้วและคราวนี้ซัดเข้าไปไม่เหลือครับ หกศูนย์ ครับเชลซีครึ่งโหลไปเลย เท่านั้นยังไม่พอครับในนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง เชลซีมาได้ประตูปิดท้ายรายการครับ รูเบนลอฟตัสชิกไหลลูกนี้มาให้กับเมาส์ครับเป็นแฮตทริกครับเมสันเมาส์แฮตทริกเชลซีเจ็ดนอริชศูนย์ ภายหลังการแข่งขันครับโทมัสทูเคิลกุนซือของเชลซี
And to
กล่าวว่า
make the question a longer question, how is Christian Pulisic?
วันนี้เรา เล่นได้อย่างดี เยี่ยมเลยนะครับเรามีความเฉียบคม
They're both out for tomorrow.
และใช้ความพยายามอย่างมาก เราขึ้นเพรสบนแล้ว
Um,
ก็แย่งบอลมาครองได้
uh, all three of them, <laughs> not one of them are out for tomorrow.
เยอะเลยทีเดียวแต่สิ่งที่สำคัญนะครับในการเล่นฟุตบอลคุณต้องมีโชค
Yeah, uh, no big news no, uh, for, for, for Romelu and, and Timo.
และโมเมนตัมเล็ก น้อยกว่าจะทำได้ถึงเจ็ด ประตูแบบนี้
The thing I can say, they're out for tomorrow.
แต่ทั้งหมด นั้นมันเกิดจากความพยายาม
They will be out for the Southampton game, and from there we, we see what's next.
ที่ดีเยี่ยมมากๆนี่ คือเป็น หนึ่งในเกมเดียวครับที่ผมจะบอกกับลูกทีม
I don't think that it makes any sense that
ว่าเกมต่อไปมันก็จะเกิดขึ้นแล้ว
we go into um,
ผู้เล่นสมควรได้รับเครดิตทั้งหมดครับ แต่ต้องไม่ลืม
speculations about how long this is, is going to be.
ว่า นี่คือเกมเดียวเท่านั้น เราจะต้อง
Listen, if we if we
เดินหน้า แล้ว ก็สู้ไปต่อ
would have done this with Christian Pulisic,
จุดเน้นจากนี้นะ
it would have been, uh, you would, you would think maybe I'm a liar and I'm constantly lying and hiding something.
ครับทูเคิลก็ บอกว่าการ ที่เราจะต้องรักษาความ เข้มข้นในการเล่นครับ แล้ว ก็สร้างโอกาสที่ดีต่อไปนี่คือสิ่งที่เราต้องการ
But the fact is, you never know. Things can be uh, shorter than expected and longer than expected.
ครับ อย่าลืมนะครับว่าการเล่น ฟุตบอลนั้นคุณต้องมีโชคในการทำประตูบ้าง
So um, the one thing I can tell you for sure, they're both in treatment
และคุณต้องการ เวลาเหล่า นี้ในเกมครับเพื่อเป็นเหตุผลที่
and uh, both are feeling positive, are not too worried, and uh, are out for the next two games for sure.
ทำให้ทุกคนมีความสุข รวมถึงผมด้วยนะ ครับ แล้ว ทูเคิลก็กล่าวถึงเมสันเมาส์
And then we see.
ว่าเป็นเรื่องดีครับที่เมาส์นั้นกลับมาลงสนามได้แล้
Because the prognosis that's been mentioned, not, not by you, was
วก็ทำประตูได้ด้วย สิ่ง หนึ่งที่ เมสันเมาส์ชัดเจน มากๆเลยครับก็คือเขาดูสดชื่นขึ้นและเป็นเรื่องที่ดีครับที่เขากลับมาลงสนามเราต้องระวังผู้เล่นที่เป็นตัวหลักในทีมชาติด้วยครับนักฟุตบอลเหล่านี้เราจะต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะพวกเขาต้องกำศึกหนักอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ
two, two to three weeks, I believe.
ขณะ ที่ดานิฟาเค่ครับ
Great guy and has
ผู้แพ้บอกว่านี่
so much experience. He also will deal with the, with the situation, I'm pretty sure we'll see.
เป็นเกมที่ยากที่สุดใน โลกฟุตบอลเกมหนึ่งเลยครับอย่างที่ผมเคย พูดไว้ตั้งแต่
Um, yeah, then also at any, any point, then uh, back in this, uh, in this business, I'm, I'm quite sure about this.
เกมนั้น ยังไม่เริ่มต้นขึ้นนะครับ เราต้องการที่ จะอยู่ในเกมของเราแต่เราทำไม่ได้ ครับ
Yes, in general. So when you work in this, uh, in this role, in this really privileged role, you can just take the benefits and, and
เรา สปีดช้ากัน เกินไปและ การเข้าหาลูกฟุตบอลของเรานั้น มีปัญหา การตัดสินใจ หลายๆครั้งของผู้เล่น ครับ
uh, the good things that you do really, really privileged life.
ทำให้ เรานั้นเป็นรองแล้วก็ แพ้ในเกมนี้
And uh, you know,
ผมบอกกับผู้เล่นว่าไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นครับ
Uh, to make
เราต้องใช้อีกสองวันข้างหน้าเพื่อลืมเรื่องเหล่านี้ไป
old enough uh, to, to work in football also
เพราะมันไม่ใช่การตัดสินการแข่งขันทั้งฤดูกาลนี้ เกมที่จะ
Yeah, because
กำหนดฤดูกาล
there's
เกมหนึ่ง
lots of lots of pressure, and it's, it's sometimes also not,
จะเกิดขึ้นในนัด ถัดๆ ไปของเรา
not easy when you're always in the spotlight and you don't have much private life, and
เราผิด หวังครับที่เสียไป ถึง เจ็ดประตู แ ต่เรานั้นก็ต้องไปกัน
um, there are either unbelievable praise.
ต่อ สำหรับเชลซีในเกมนี้น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ประตูที่ทำได้นั้นเกิดขึ้นจากนักบอลอะคาเดมี่ทั้งหมด ห้า ลูกด้วยกันนะครับ จาก เจ็ด ประตูที่เกิดขึ้น ซึ่งก็เกิดขึ้นจากนักฟุตบอล จากประเทศอังกฤษทั้งหมดนะครับ จุดหนึ่งที่น่าสนใจของเชลซีในเกมนี้แม้ว่าจะขาดกองหน้าคู่ ซึ่งถือว่าเป็นตัวหลักเลยครับ ทั้งโรเมลูลูกากูแล้วก็ติมอร์แวร์เนอร์ แต่ยังมีแบบแผนการขึ้นบอลที่ชัดเจนนะครับ การทำเกมที่น่าสนใจ วันนี้เชลซีแสดงให้เห็นถึงเกมรุกที่หลากหลายด้วยครับท่านผู้ชมครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่มองแล้วสำคัญมากเลยก็คือการขึ้นทางด้านข้างของเชลซี แบ็คทั้งสองฝั่งทำประตูได้ด้วยนะครับทำให้พวกเขาตอนนี้ยังคงเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกต่อไปอย่างเหนียวแน่นครับสำหรับเชลซีของโทมัสทูเคิลนะครับ ตอนนี้ทีมของพี่สองน้องพี่สงเนี่ยนะครับ เล่นไป เก้า เกม ชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นะครับ ยิงได้ ยี่สิบสาม ประตู เสียเพียงแค่ สาม ประตูเท่านั้นครับ แล้วมีถึง ยี่สิบสอง คะแนน ขณะที่เมสันเมาส์นั้นเป็นนักบอลคนที่ ยี่สิบ ของสโมสรเชลซีฟุตบอลคลับในยุคพรีเมียร์ลีกที่ยิงแฮตทริกได้ ส่วนเบนชิเวลครับ ก็เป็นนักบอลที่สตาร์ท สี่ นัด แล้วยิง สี่ นัดรวดได้นะครับ ทั้งแมตช์ที่เจอกับวิลล่า เซาท์แฮมป์ตัน เบรนท์ฟอร์ด แล้วก็นอริชครับ ทำให้ชิเวลเนี่ยเป็นผู้เล่นคนแรกในพรีเมียร์ลีกที่ยิง สี่ นัดติดต่อกันให้กับเชลซีต่อจากเอเดนอาซาที่ทำไว้เมื่อปี สองพันสิบหก และทั้งหมดนี้ครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยครับ ที่ บีแหลมสิงห์ทีวี ที่นี่มีแต่แฟนฟุตบอลครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี